อยากได้แบบ perfect งั้นทำได้ไหมคะ ไป สู้ เก่งมาก
กว่าจะออกมาเป็น MV Production 1 คลิป เด็กๆทั้ง 6 คนถึกอึดทนขนาดไหนไปดูกัน
สวัสดีค่ะ คุณแคทนะคะ จาก Dream Catcher Studio ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กองถ่าย MV Production เพลงอะไรเด็กๆ
We go
แนะนำชื่อตัวเองก่อน
IO ค่ะ เอยอนค่ะ CARDIA ค่ะพาริตาค่ะ MICHELLE ค่ะ ชิคิตา NIKA ค่ะ เอสะค่ะ MEILIE ค่ะ ลอลา ALIN ค่ะ
คนสุดท้าย
ลูกะค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ เย้ สู้ไหมเด็กๆ
ซึ่งประสบการณ์ครั้งนี้น้องๆได้ถ่ายทำกันเหมือนศิลปินจริงๆ ทั้งเสื้อผ้า หน้าผมจัดเต็มพร้อมกันสุดๆ ขึ้นชื่อว่า MV Production ท่าเต้นต้องเป๊ะ คุณครูเลยเข้ามาช่วยทำให้เป๊ะยิ่งขึ้น ถ่ายทำกันไปสักพักก็ซับหน้าซับเหงื่อกันหน่อย วันนี้ได้พี่มากกี้ของน้องๆเข้ามาช่วยคุณครูดูแลซับหน้าซับเหงื่อให้น้องๆกันด้วย ไปถ่ายทำกันต่อ
อยากได้แบบไหน
จะได้เป็น perfect
อยากได้แบบ perfect งั้นทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไป สู้ เก่งมาก ไป อดทนอีก11วิเองลูกไปสู้ๆ เก่งมากทุกคน
11วิสุดท้าย
เก่งมาก
มา
นะ
ใส่มา Energy
ถ่ายทำกันมาถึง 5 ชั่วโมงเต็ม ถึงเวลาเลิกกองแล้ว เด็กๆรู้สึกยังไงกันบ้างไปฟังกัน
Baby Monster We Go Up นะคะ
อันนี้ มือ
เด็กๆสนุกไหมคะวันนี้
สนุก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอเค ให้ถ่ายอีก3 ชั่วโมงเอาไหม โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ MV We Go Up
ฝากติดตามผลงานของน้องๆได้ทาง YouTube Dream Catcher Studio